สวัสดีครับพบกับพี่หมีเช่นเคยนะครับผม ก็ช่วงนี้พี่หมีจะพาตะลอนตะลอนดินแดนผีดิบนะครับผมก็ต้องผีดิบแม่มดแวมไพร์หมาป่านะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวต่อเนื่องกันเลยทุกวันนะครับผมโดยจะมีแต่แบบสาย dark ทั้งหมดนะครับ dark ล้วนๆนะครับเมื่อวานเราเจอทาร์ลอตโกธิกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับโอ้โหสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะต่อพวกเนี้ย Night Sun Ghost นะครับ Dark Angel The Haunted House นะครับแล้วก็วันนี้เรามาต่อกันที่อันนี้กันดีกว่าครับผมนี่เลยนะครับ The Vampire Tarot นะครับผมจริงๆแล้วชื่อของเขาก็คือ The Vampire Tarot of the Eternal Night นะครับผมตอนนั้นเนี่ยที่ไปซื้อที่คีโนะนะ 736 เมื่อวานก็ลองเช็คเช็คเล่นๆดู เฮ้ย เรามีชุดนี้ด้วย ปรากฏว่าวันนี้มัน rare ไปเรียบร้อยแล้วครับ มัน rare อยู่ที่ 3,400 นะครับผม ตกใจเหมือนกัน เฮ้ย ไม่เคยใช้บ้างบางทีเนาะ เพราะว่าไพ่แวมไพร์ก็จะมีอยู่ในท้องตลาดเยอะเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้คือได้มาประมาณปี 64 เอ้ยไม่ใช่ 61 61 ตอนนี้ 64 3 ปี เมื่อวานก็เลยแบบแกล้งๆลองเข้าไปดูในพวกเพจต่างๆ อ้าว ไม่มีขายแล้วครับผม เนาะ จะมีอยู่ที่ Amazon หรือ eBay อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ ETSY ใช่ไหมโอ้โห S E S T Y โอ้โห ลอกเข้าไป 3,400 ตกใจนี่มัน rare แล้วเหรอ เออ นะครับผมผลงานแต่ผลงานของคนนี้เดี๋ยวนะ ผลงานของคนนี้เขาก็จะเป็นคู่มือแบบนี้นะของโลนะครับ DavideCorsi นะครับ DavideCorsi เนี่ยก็ไม่ค่อยได้บางชุดอย่างเช่นชุดนี้ ชุดที่เป็นGhost เนี่ยนะครับ Ghost หรือ Dark Angel เนี่ยเนาะก็จะเป็น DavideCorsi เหมือนกันนะ รู้สึกนะ ถ้าไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นของ DavideCorsi เหมือนกันแต่ราคาก็ไม่แพงนะครับ 700 กว่าบาท แต่ไอชุดนี้ อ้าวทำไมมัน rare ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ DavideCorsi Vampire นะครับผม The Tarot of the Eternal Night นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ในเล่มเขาก็จะมีกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือปี 61 นะครับ ประมาณนี้เนาะก็เก็บแบบนี้แหละ <laughs> นะครับ เก็บไม่รู้อย่างดีหรือเปล่านะครับ ก็จะมี 2 ใบนี้มานะตัวโจ๊กแล้วก็จะมีคู่มือของเขานะครับ คู่มือก็ปกติของโลเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือแวมไพร์คืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีภาษานู่นนี่นั่นประมาณนี้นะครับ ในช่วงแรกเราก็นั่งแปล แต่บางอันเราก็คือไม่ได้ดูหรอกนะก็รู้แล้วว่าแต่ละความหมายคืออะไร วันนี้มาให้ดูหน้าไพ่กันนะครับ ว่าชุด 3,400 ชุด rare ทำไมมันถึง rare ทำไมมันถึง rare นะครับ ช่วงนี้จะเป็นทาร์ลอตซึ่งทาร์ลอตเองคุณได้รู้ความหมายของทาร์ลอตแต่ละใบไปเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมครับ ทั้งหมด 78 ใบ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูด ทำเพลงอะไรกันมากนะครับผมใช้ความหมายของเวทไรเดอร์ไปนะครับข้างหลังเป็นรูปแบบนี้นะครับตัวไพ่ก็เป็นไซส์ปกติเลยประมาณสัก 6.8 ถึง 8 เซนประมาณนี้นะครับเป็นไซส์ปกติตามกล่องอย่างที่บอกนะครับกล่องจะเท่าๆกันเกือบหมดนะครับอันนี้ก็คือผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับผมจะเห็นเลยว่าเขาก็จะใช้สัญลักษณ์นะครับอย่างในรูปของเขาเลยเขาจะมีคู่มือบอกนะครับสัญลักษณ์ที่เขาใช้ นะก็แนบนะแนบเป็นค้างคาวนะครับ Knight เป็นหมาป่านะครับ Queen แล้วก็เป็น King นะ พิมพ์ผิดนะเนี่ย <laughs> พิมพ์ผิดนะเนี่ยคู่มืออันนี้ต้องเป็น King ดิอันนี้ต้องเป็น Queen นะครับ Knight ก็เป็นหมาป่านะจำช่วยกันจำนะครับแนบก็คือมหาดเล็กเป็นค้างคาวนะครับแล้วก็เป็น Chariot นะครับ Pentacle Wand แล้วก็ Sword นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ดูกันแบบให้ดูหน้าไพ่กันนะครับคือหน้าไพ่ทำไมถึงแลผมว่ามันก็สวยดีนะอันนี้เป็นเหรียญใช่ไหมครับเป็น แนบ เหรียญถูกไหมครับแนบเหรียญเนาะ นะครับ สะท้อนไม่เอ่ย นะครับนี่คือ2เหรียญ นะครับให้ดูหน้าไพ่นะว่ามันสวยแค่ไหนนะครับแล้วทำไมชุดอื่นเขาถึงไม่แล นะครับ DavideCorsi นะครับอันนี้เป็นเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์อะไรเนี่ย ทำไม x มันมา7เหรอ ทำไม2ขึ้นข้างหน้างงไหม10 10 2อ๋อ12ทำไมเขียนแบบนี้ เอ๊ะทำไมเขียนแบบนี้งงไหมครับปกติเราไม่ค่อยเจอ11 11x 11x คืออะไร เดี๋ยวนะงงไหม เขาใช้สัญลักษณ์แบบนี้เหรออ๋อ แบบนี้เป้าเนี่ย <laughs> แบบนี้ป้า <laughs> ก็ว่าอยู่ <laughs> งงกันเด้ งงกันเด้เฮ้ยสัญลักษณ์โรมันมี112 11x แปลไม่ถูกอ๋อ Hangman นั่นเอง <laughs> คน present ก็งงนะโอ้ งงเหมือนกันอ๋อคุณสับไพ่ผิด Hangman นะครับ3ดาบนะครับผมให้ดูกันโอ้โหนี่ไง เนาะ อันนี้เป็น Queen แน่ๆ Queen คทานะครับ9ถ้วยนะครับค่อยๆดูไป The Fool นะ The Fool เนาะนี่10เหรียญทรัพย์สมบัติมากมายโอ้โห 4คทาความมั่นคงเหรอ3ถ้วยนาง เจ้าสาวทั้ง3ของแวมไพร์นะครับ และนี่คือ2คทา นะครับ นี่คือ The Judgment ไหม21 The World สิ เนาะ The World หรือ Judgment เราต้องเป็น The World แล้วล่ะใบนี้นะครับ เอ๊ะหรือว่าแบบนี้ <laughs> The World The World นะครับนี่แบมซ็อกเกอร์ชัดๆเลยนะเนี่ยเนาะคือแบบโอ้โหสวยนะ นี่คือคิงถ้วยนะครับมนุษย์หมาป่า15นะครับ15นี่มัน Devil เหรอ ใช่ปะ คือไม่ได้ใช้เอ้ย Devil โอ้โห ไม่ได้ใช้มาตั้งนานนะครับ มาใช้อีกทีคือรู้ว่า rare ละเนาะ9คทา เนาะคือพึ่งพาสิ่งที่ตัวเองมีอะไรแบบนี้นะครับผม9คทาอันนี้คือ8คทาจะขยายอำนาจออกไปเหรอ โอ้โห นี่คือ7 7 6 The Lover นี่คือ6 The Lover นะครับผมโอ้โห ดูดิ สวยนะ นี่ Knave of ดาบใช่ไหม นี่คือ 11 The Justice นะครับผม ชุดเมื่อวาน The Justice เขาจะ สลับกับตัว Chariot นะ เพราะว่าบางเขาก็จะใช้แบบเดิม บางทีเราจะงงกันเกี่ยวกับเรื่องของ Justice กับ The Chariot กับ Strength พวกเนี้ยสามใบเนี้ยบางทีมันสลับไปสลับมานะครับ ตามแบบเดิมๆเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่คือ The Chariot นะครับผม อันนี้เนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ5คทานะครับ ก็แก้ปัญหากันไป อันนี้ 17 เนาะ 17 นี่เป็น The Star ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ 17 น่าจะเป็น The Star นะครับ นะครับ อันนี้คือ 7คทา นะครับ 7คทา 7คทา ปัญหาต้องแก้ไขนะครับ นี่โอ้โห นี่ 9คทาเหรอ 9 ดาบสิเนาะ 7 ดาบสิ เดี๋ยวนะ มันดาบหรือมันคทา อันนี้ 7 ดาบ 7 ดาบนะครับ อันนี้เป็นดาบนะครับ ประทานอภัย ข้าน้อยด้วย 7 ดาบ 7 ดาบก็คือขโมยช่วงชิงใช่ไหม หาโอกาส นี่คือ 9 ดาบนะ ฝันร้ายใช่ไหม นี่คือประมาณ 8 เหรียญ งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ หลู่ทางทำมาหากินงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ นะครับ อ่ะ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือ 1 The Magician เฮ้ย Magician สวยนะเนี่ย Magician เนาะ นี่คือ 8 นะครับ 8 นี่คือ เอ้ย 8 คือ Chariot เหรอ ไม่ใช่ 7 คือ Chariot 8 คือ Justice เนี่ยเมื่อกี้พอ Justice อันเนี้ยต้อง อันเนี้ย นี่เป็น Justice เหรอ 8 เออเฮ้ Justice ทำไมหน้าตาแบบนี้เนาะ นะครับ Justice เนาะมันเหมือนกับ Justice กับไอตัวนี้มันจะ Justice กับตัวนี้มันจะแบบ เนี่ยที่ บางทีเนี่ยที่บางสำรับเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยตัวนี้ควรจะเป็น Justice มากกว่า นะครับตัวนี้ควรจะเป็น Justice มากกว่าเห็นไหมครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงถือ เนี่ย ตาช่างมันควรจะเป็น Justice มากกว่านะครับ Justice มันควรจะเป็น11ถูกไหมแต่8น่าจะเป็น Strength เนาะ8ใช่ป่ะ8ก็ต้องเป็น Strength สินะครับ เพราะว่า11มันเป็น Justice นะครับ บางทีมันแบบว่าสลับไปสลับมานะครับเพราะว่าบางชุดเนี่ยเขาจะแบบว่า ตัวไพ่สมัยเก่าอ่ะบางที บางสำรับนะมันจะสลับกัน นะครับบางสำรับมันจะสลับกัน จริงๆเนี่ยตัวนี้ควรจะเป็น Strength ตัวนี้ควรจะเป็น Strength นะครับแต่ในคู่มือเนี่ยเขียนเห็นไหมครับคู่มือเขียนว่าเป็น เนี่ย เป็น Strength ตัวนี้เขียนเป็น Justice นะครับเห็นไหมครับ8 8ควรจะเป็น Justice งงไหม <laughs> ดูไปก็งงนะบางทีคือเขาออกมาแบบว่าน่าจะคู่มือผิดแหละเบกกี้คิงยังผิดเลยนะครับ8ควรจะเป็น Strength 11ควรจะเป็น Justice นะครับแต่ บางสำรับเขาเปลี่ยนกันจริงๆนะครับไม่เชื่อดูสำรับนี้นะครับดูสำรับนี้ที่เป็นกอธิกเมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานกอธิกเขาจะ เปลี่ยนของเขาจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดู บางทีเราก็ต้องมาดูกันตรงนี้นะครับว่าไพ่บางชุดเนี่ยบางคนใช้หลักในการจำ นะครับใช้หลักในการจำพอเราจำแล้วเอ๊ะตกลงว่า เบอร์นี้มันคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ให้เราดูหน้าไพ่ดีกว่า นะครับให้เราดูหน้าไพ่ดีกว่าว่าหน้าไพ่เนี่ย เบอร์8ของชุดเนี้ยเบอร์8เห็นไหมครับเบอร์8ชุดเนี้ยเขาคือ Justice แต่เบอร์เนี้ยมันควรจะเป็นเบอร์11เห็นปะแล้วถ้าไปดู เบอร์8ใช่ปะ นะครับเบอร์8อ่ะ ต้องเบอร์11เนาะ เรามาดูกันนะครับ เบอร์11อยู่ไหนเอ่ยนี่ 11 เป็น Strength นะครับ เห็นไหม คือไพ่บางชุดเนี่ยมันจะสลับกัน นะครับ ตัวเนี้ยมันควรจะเป็น Justice ทั้งคู่ แต่ไพ่บางชุดเนี่ยเขาจะเป็น 8 8เนี่ยเขาจะเป็น The Justice 11 จะเป็น Strength แบบนี้นะครับ 11 เป็น Strength เห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเราดูแล้วเราก็บางทีเราจำตัวเลขแล้วเราก็จะงงว่าเฮ้ยตกลงว่า Strength หรือ Justice มันเลขที่เท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่แบบว่าจำตัวเลขจำหน้าไพ่แต่จริงๆแล้วพอระบบน่าจะเป็นระบบใหม่ ระบบใหม่เนี่ย8มันต้องเป็น Strength ก่อน Strength มันมาก่อน ถูกไหมครับ Strength แล้วมาเป็น Hermit Hermit แล้วก็ค่อยมาเป็น ตัวนี้ The Justice นะครับ ประมาณนี้เนาะเป็น Strength Hermit Wheel of Fortune แล้วก็แบบเนี้ยประมาณนี้นะอ่ะไปดูต่อกันนะครับ บางทีเราก็งงนะ บางทีเราไพ่เราเยอะ เราก็งงใช่ป่ะ เราก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะสองถ้วย สุขสำราญ คือไพ่เขาสวยมาก นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีไพ่แบบนี้อยู่เนาะก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้อยู่แค่ครั้งสองครั้งนะครับไพ่แวมไพร์เพราะในตลาดจะมีเยอะ นี่คือ10ดาบนะครับ แทงทะลุอกเลย เอาลิ่มไม้ตอกนะครับผมนี่คือ Queen นะครับ Queen เหรียญนะให้คุณดูหน้าไพ่กันเนาะว่าหน้าไพ่ที่มัน rare เนี่ยทำไมมันถึง rare ดีกว่านะครับ นี่คือ7เหรียญนะครับ นี่คือราชินี ดาบ นะครับเมื่อกี้ราชินี เหรียญโอเค ราชินีดาบนะครับ นี่คือ 6 ดาบการเดินทางทางน้ำใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ นี่คือ 13นี่คือ The Death ใช่ไหมครับ The Death สวยนะ นี่คือ 5 นะครับ Emperor นะครับผม นี่คือ 5 เหรียญ นะครับ นี่คือ 9 เหรียญ นะครับ จะดีอยู่แล้วเชียว 9 เหรียญนะ อันนี้คืออะไรนะ 5 ดาบนะครับ นี่คือ แนบเนาะแนบถ้วยประมาณนี้แนบ ดาบนะครับผมมหาดเล็ก มหาดเล็กคาถาโอ้โหมหาดเล็กเรียงกันเลยวะนี่คือ10ถ้วย รวมพลมนุษย์หมาป่า ผีสางต่างๆเนาะนี่คือ4ถ้วย พึงพอใจไหมไม่พึงพอใจจะหาของใหม่ นี่คือ7คาถาปัญหาลุมเล้านะครับหมาป่ามาลุมเล้านี่คือ7ถ้วยนะครับทางเลือกมากมาย นี่คือ10 3 18น่าจะเป็น The Sun The Sun หรือ The Moon ครับ The Sun หรือ The Moon The Moon นะครับนี่คือ The Moon พอ The Moon ปุ๊บมันก็เลยแปลงร่างเป็นหมาป่านะครับ นี่คือ4เหรียญ ดูสิ สวยไหม ไม่คิดว่าตัวเองมีของสวยๆแบบนี้อยู่นะเนี่ย เนาะผมว่าสวยนะ DavideCorsi 10คทานะครับ นี่คือ ราชาเหรียญนะครับ นี่คือ3เหรียญนอนกินบ้านกินเมืองนะครับ นี่คือ The Sun แน่นอนนะครับ 10 เท่าไหร่เอ่ย 19 The Sun นะครับ ประมาณนี้ นี่คือราชินีถ้วย นะครับ อันนี้คือ 9 ใช่ไหม Hermit Hermit ต้องมีตะเกียงนะครับ อันนี้คือ 3คทา นะครับ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นี่คือ 1 ดาบ โอ้โห นี่คือราชา ดาบ นะครับผม นี่คืออะไรเอ่ย แนบ คทามหาเล็กนะครับ นี่คือราชาคทา นี่คือ โอ้โห อันนี้ใบที่ นี่ The Hierophant เหรอ เบอร์ 4 เบอร์ 4 The Emperor เฮ้ยเบอร์ 4 คือ Emperor เมื่อกี้เบอร์ 5 ก็ต้องเป็น Hierophant ใช่ไหม เออ เนาะ อันนี้คือเบอร์ 4 เมื่อกี้เบอร์ 5 เบอร์ 5 เป็น Hierophant สินะครับ ประมาณนี้เนาะ เบอร์ 5 เป็น Hierophant แต่ตัวนี้ไม่ อันนี้เหมือนบามโซเกอร์เลย ประมาณนี้เลย นี่ เออว่ะ แต่มันเหมือน แหมมันดูเหมือนมันสลับกันไหม เบอร์ 5 ถ้าเบอร์ 4 จริงๆเนี่ย มันควรจะเป็น Emperor เบอร์ 5 เป็น Hierophant นะครับ เนาะ เหมือนไพ่มันจะสลับสลับกันมั่วๆนิดนึงไหม เออ นะ เพราะว่า Emperor คือ solidity your strength lie in your capacity to persevere in your intention without ever giving up นะครับ The Master นะครับ เป็น Hierophant follow the path of the righteousness and the sincerity you will always be and the example of a guide of the those around you นะครับ มองอย่างนี้เนาะ มองอย่างนี้ตัวนี้เหมือนเป็น นี่ Emperor แต่นี่เป็น Hierophant เหมือนมองสลับกันนะ ผมมองเหมือนสลับกันไหม ไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นี่คือ Emperor เพราะว่ามีอายุแก่แล้วถูกป่ะ ส่วน Hierophant มันก็เป็นเหมือนกับมีพิธีการ มีการแบบว่าหลั่งเลือดอะไรประมาณนี้นะครับ คือไพ่ นะลองใช้ความรู้สึกมองก็ได้นะ น่าจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้เนาะ เพราะ Emperor กับ Hierophant มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ 5 ถ้วย นะครับ 6 คทา6คทา นะครับหมาป่าชัยชนะนะครับนี่คือ1คทา นี่คือ Wheel of the Fortune โอ้โห Wheel of the Fortune สวยนะเนี่ย เนาะนี่คือ3 Empress นะครับ นี่คือ8คทา นะครับ8คทา ขยายอำนาจออกไปใช่ไหม8คทาเมื่อกี้นี้8โอ้โหนี่คือแนบถ้วย นะครับนี่คือ6ถ้วยเรื่องเดิมๆเหรอ อดีตเนาะนี่คือไนท์เหรียญ1เหรียญโอ้โห1เหรียญสวยว่ะ เนาะ4ดาบ ฟื้นจากความตาย นะครับนี่คือ ฉันรอพี่มากอยู่นะครับนี่คือ The Empress ไม่ใช่นี่คือ The High Priestess เนาะเหมือนกับ น้องนาคเลยอะเนาะ มีโทล่าด้วยนะครับนี่คือ2ดาบ นี่คือ8ถ้วย8ถ้วยแสงสว่างปลายอุโมงค์ นะครับนี่คือ20 The Judgment นะครับ นี่คือ The Tower โอ้โห นี่คือ6เหรียญ1ถ้วย นี่คือ อะไรเอ่ย The Temperance นะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ชุดที่แลนะครับสวยนะเพราะฉะนั้นนี่ใครอยากมีคำถามอะไรถามเข้ามาได้ครับผมเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะเป็นการรีวิวไพ่แบบว่าไม่ต้องใช้คำถามอะไรนะครับไม่ต้องมีการอะไรแต่ว่าถามเข้ามานะครับแล้วเราก็จับไพ่ให้เหมือน pick a card กันนะครับแต่ให้ดูหน้าไพ่ว่าสวยไหมนะครับสวัสดีครับ